สบายดี
สบายดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมกาตอนนี้นะมาพบมาพ้อกับเฮาอีกสองคนด้วยกันกาตอนนี้เฮากำลังอ่าจะออกเดินทางไปหาพ่อของน้องทิพย์เนาะบ่าววันเนาะ
แม่นน่ะ
อ่าพ่อน้องทิพย์พ่อของน้องดัวอ่าที่ว่าเมื่อวานนี้หั่นเฮาก็ได้เข้าไป แต่ว่าบ่เห็นพ่อของน้องๆอ่าเฮาก็ได้ฝากเบอร์โทรไว้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้โทรมาแล้วแหละเพิ่นว่ามื้อนี้หั่นเพิ่นจะอยู่ท่าเฮาเนาะให้เฮาไปอู้ไปลมเฮาก็จะลองเข้าไปอ่าอู้ไปลมทางพ่อของน้องทิพย์เบิ่งว่าเพิ่นนั่นอยากได้หยังบ่ที่ว่าจะมาสร้างเฮือนเพิ่นนะตามเบิ่งก็เพิ่นก็จะแปลงได้อยู่เนาะบ่ว่าเนาะ
ก็น่าจะได้อยู่
อ่าเพราะว่าเฮือนหลังที่เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดนั่นแหละผู้เฮ็ดผู้สร้างแต่ว่าเหตุการณ์เฮ็ดการสร้างก็อ่าเฮ็ดตามอุปกรณ์ที่มีเนาะอ่าเป็นไม้เก่าเป็นอ่าไม้ข้าวอิหยังจังซี่เพิ่นก็ได้พาเอาเนาะส่วนสังกะสีก็เอาเป็นสังกะสีเฮือนเก่าแล้วก็ลูกชายเพิ่นซื้อมาให้อีกสามสิบแผ่นเนาะฝาเฮือนตอนนี้ก็มีอยู่ครึ่งหนึงแล้วก็บ่มีครึ่งหนึงเนาะเฮาจะไปสอบถามเพิ่น อ่าเบิ่งรายละเอียดว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเฮือนแบบใดแบบใดพอที่ว่าเราจะซื้ออุปกรณ์ได้เฮาก็จะซื้อไว้ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่ไกลกับเพิ่นเด้
แม่นน่ะ
อืมการไปการมาก็บ่ค่อยสะดวกสบายเนาะอ่าต้องใช้เวลาเนาะถ้าถ้าว่าเดี๋ยวนี้เฮาได้มาแล้วเฮาก็อยากอ่าซื้ออุปกรณ์ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อหน้าเฮามีโอกาสมาเฮาก็จะเข้ามาเยี่ยมยามมาเบิ่งมาอัปเดตแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเราก็ไปถามเพิ่นเบิ่งว่าอ่าเพิ่นอยากได้อีหยังแด่เนาะโอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางไปหาเพิ่นแล้วเนาะกาเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดอ่าอีกเทื่อหนึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพุ่นละเฮือนเพิ่นเนาะอยู่ทางดอยพุ่นละอ่าแต่ว่าทางพ่อของน้องๆก็ได้โทรมาหาเฮาอยู่เฮาก็เลยอ่าจะเข้ามาโอ้ลมนำอ่า เพิ่นเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไรกันแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องปึ๊บทางขึ้นบ้านเพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะโอ้โธ่เฮือนเพิ่นนี่ยังบ่มีฝาเด้อพ่อแม่พี่น้องฝาบ่พอเนาะนี่เพิ่นก็ได้ใช้เป็นผ้าเนาะผ้าเต็นมาบังสีนอกสีหน้าก็ยังบ่มีเท่าแหละโอ้โถไม่นี่เพิ่นเอามาให้หยังสบายดี โดยสบายดี
เจ้าสวัสดี
โดยโดยสบายดีอ่ะ <laughs> มันขออนุญาตติดไม้ได้ได้เด้อ
แม่นละ
ไป ไอ้ ขออนุญาตติดไม้ โอ้เฮ็ดมันหยังอันนี้
เฮ็ด แค้นฝาก ของกิน
โอ้เฮ็ดเคียง
แม่นละ
โดยโดยไม้มันหยังอันนี้
อันนี้ว่า
โดย
ไม้กกแฟนเนี่ย
กกแฟน
แม่นละ
ดีเนาะ เฮ็ดเคียงดีอ่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ด
บ่ฮู้
ไปตามที่อยากได้ซื่อ
โดยนั่งก็ได้นั่ง นั่งก็ได้
อ่านะ
โดยโดย
สั่งต่อก็รอสั่ง รอตกเอง
นั่งก็ได้เดี๋ยวเฮาล้มเนาะ
อ่า
โอ้ย โอ้ เป็นอะไรอยู่ดีมีแห้งอ่ะ
โอ้ก็อยู่ตามเคยในนี้แหละ
ตามเคย
อ่าก็สิ อยู่ดีอยู่แต่ว่ามัน เป็นโน่นนี่เนี่ย
เป็นอะไร อ่า
มันเป็นอย่างนี้แล้วอยู่ อยากให้เห็นได้หูอยากให้ ทางลูกชายกับ ทางแม่เพิ่นนั้นไปซอกเงิน
อ๋อ
คอยใช้อยู่เฝ้าลูกนี่กับ ไป หาเงินเล็กน้อยมาใช้เลยแปลงแต่เงินนี้เนี่ยบ่ได้ไป
เนาะไอ้เฮาออกมาอยู่นอกไปมันคือมืดๆไว้จับตังมานำเลย
นะ
<laughs> มันคือว่าอยากมืดหน่อยหนึ่งอยู่ในเฮือน โอเค นั่งนั่งนี่ก็ได้
เอาตัวก็รอสั่ง
ฮึบ <coughs> นั่งก็ได้ บอนเฮือนเก่าให้มันบ่เหนียวหน่อยเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้ยังแม่นดินเฮาอยู่อ่ะ
แม่น
แม่นแต่ว่าเฮาตักย้ายมาตักบนไม้นี่
แม่น แม่น
อ่า
เดี๋ยวตั้งตะกี้พุ่นโอ้ยสวัสดี
อันเด็กน้อยไปทางใดหมดบ่เห็นจักคน
เด็กน้อยไปลิ้นอยู่ลุ่มหมด
ไปเล่นอยู่ลุ่มเนาะ
แม่น
อืม อันนั้น หมู่เออดัวเนาะ
แม่น
ลูกกกเนาะ
แม่นล่ะ
ดัวกับอันน่ะเอื้อยนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ของซา
แม่ล่ะไปดัวไปเจ้าเขาเจ้าน้ำไปซอกอิหยังกินให้แม่เราแม่ไปหาเงินเพิ่น มาเพื่อลูกนี้เรา
อ๋อ
พอค่อยเป็นพ่อนี่ก็ก็ เฝ้าลูกได้ทางโลอันนี้นำได้ทุกอย่างสิ่งที่ว่าจะได้มาเซอร์นี่ก็ ทั่วแล้ว
อ๋อ
บ่สร้างเฮ็ดหยังเนี่ย
มื้อวานนี่ไปหยังมาบ่เห็น
วันนี้ก็สิไปจ้างเขาเจ้าขนไม้หั่นแหละ
โอ้ จ้างคนใหม่ให้เพิ่น
แม่นแหละ
ได้เงินเท่าใดเพิ่นจ้างน่ะ
ได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
แม่น
หมดหมดมื้อน่ะ
แม่นแหละ
เอาดู
ก็บ่แห้งซื้อก็บ่ไปเนาะ
อืม เอ่อเมื่อวานนี้เฮาเข้ามาให้เด็กน้อยสองกระสอบ
จ้า มาเรื่อยๆก็ฮักบ่ให้เขามุกใจหลายเด้อ
ครับ โดยโดยโดย อันน่ะเฮามาก็บ่เห็นอ้ายได้ก็บ่เห็นเอื้อยจักเทื่อเฮายังบ่เห็นเอื้อยจักเทื่อเนาะ
แม่น บ่
ขออนุญาตถามได้อันเจ้าชื่อหยัง
ชื่อเย่ง
ชื่ออาเย่งเนาะ
แม่นแหละ
อายุจักปีแล้วก็
อายุสามสิบห้าปีแล้ว
อ๋อสามสิบห้าเป็นอ้ายเนาะขออนุญาตเอิ้นอ้ายเนาะ
แม่น จ้า
เฮาชื่อลีเนาะ
จ้าจ้า
<laughs> ยินดีที่ได้รู้จักเนาะ
ชื่อเยงนะ
จ้าจ้า แม่น
เยงเยงละล่าเนี่ย
เย่งขนันนามสกุลเทจะ
เยงจะ
เยง
แม่น
เออโทรศัพท์ติ
แม่น
รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้บ่เป็น
อ่าเป็นก็ ว่าเลย เฉพาะทางเงินค่อยก็หักหลายไอ้น้องค่อยที่แบบเขาปาหมดเลยนี่ไปไปไปมันหมด
เนาะ โอ
เอาไอ้ไอ้น้องมีหลายคนเดี๋ยวนี้มันมี
้
แม่น
ปานนี้มันน่ะ
แม่นแหละ เราค่อยสภาพเป็นผู้ที่ว่า อยู่ลำพ่อน่ะเนาะ
เขาจะอยู่นำพ่อ
แม่นแหละพ่อพ่อแม่ก็เสียไปแต่นั่นแหละแม่ก็เสียตอนน้อย ค่อยบ่เห็นบ่เห็นหัวหน้าแม่น่ะ
อ๋อ
แล้วบ่ได้พ่อสิว่า บ่เอาบ่เอาแม่ใหม่ มาส่งพ่อลูกเฮามาอยู่นี่จน พอเฒ่าเสียอยู่นี่แล้วก็บ่สร้างที่ไปใส่นี่น่ะ
อ๋อโดยโดย
จะอยู่แนวนี้ไป
ก็คือเจ้าเป็นผู้เบิ่ง
แสดง
แม่น
แยงพ่อแม่เนาะ
แม่น
อ๋อ
แสดงว่าเจ้านี่เป็นผู้ที่ว่า เลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่จนว่าเพิ่นเสียไปนำเนาะ
แม่น
อันนี้คือว่าเจ้าเป็นผู้ที่ว่าถือพี่พ่อพี่แม่เนาะ
แม่น
รักษาพี่พ่อพี่แม่ไว้เนาะ
แม่นละ
เมื่อวานนี้มาบ่จวบ เหลือแต่นาลูกน้อยอยู่มื้อนี้เขาเจ้าไปทางหมด
อืม เดี๋ยวก็ไป
ลูก
ก็จะไปลิ้นอยู่ลุมหั่นไปซะเมื่อกี้ก็เห็นออกไปนี่ละล่ะอ่า
ไปเล่นหมดเนาะเด็กน้อยมื้อนี้มื้อมื้อวันเสาร์แล้วเนาะ
แม่น
เป็นมื้อเขาเจ้าพักโรงเรียนเนาะ
<laughs> อืม อัน บอกมันหยังจุดนั้นมันของอ้ายอะ
บอกมา
โดย
แม่น
แม่นะ เอามาให้ห้องน้ำ
เขาเจ้า โครงการเขาบอกให้เฮ็ดห้องน้ำเขามาส่งเลย เวียกหลายแล้วเฮ็ด บ่ทันแล้วเทื่อ
อ๋อ
พอก็ให้ขุดอยู่ในหั้นเอาแทงรอไว้หั้นรอบ่มี คนงานบ่หลายนะแต่ผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้สองสามคนแล้วก็เฮ็ดบ่นี้บ่แล้วปะโอ้ยเฮ็ดบ่นั้นไปสินะ
โดยโดย
คือว่ามันเจ้าซื้อมาเป็นโครงการเอามาให้เนาะ
แม่น แม่นแหละ
อ๋อ
ดินเฮือนนี่มันของเฮาหมดติตั้งแต่พี่มาน่ะ
แม่น
แม่นบ่เนาะ
แม่นหมด
อืม
ก็ฮักบ่หลายแล้วเหลือแต่สาว สาวคนสาวหรือว่าสาวคนสิบแปด
เนาะ
สาวคนสาว
เฮือนหลังนี้มันผู้ใดตั้งช่วยเจ้า
ค่อยตั้งผู้เดียวเลย
ตั้งผู้เดียว
แม่น
ล้างเองตั้งเองเลยเนาะ
อ๋อ
แม่นแหละ
อืม ที่เรียกเบาลี่มาเห็นตั้งเห็นคลิปเบาลี่ตั้งอยู่หั่นบัด
อืม
เมื่อวานนี้มาว่าเอ้า เอาเพิ่นก็ไปตั้งขึ้นไหมแล้ว
ตาก็บ่สร้างนี่กะซีอย่างว่าป้ามือขึ้นเลาะๆเนี่ย้
โอ สังกะสีปานมือ
โอ้
แม่นบ่สร้างอ๋อผู้เดียวก็ขึ้นไปแล้วให้ลูกใส่เงินกะซีมาแล้วก็เลาะไปเลาะมาแล้วห้องเขาเจ้าอยู่ลุ่มมันสว่า
อ๋อ
มือจับกะซีสว่าป้าเปิ้โทษลงเลยว่ะถ้าได้สองสามมือเราบ่เฮ็ดน่ะ
อันบ่อนอันเอาผ้าบังนี่ยังบ่มีไม้แปดใส่เนาะ
แม่น
อันเฮาเห็นไม้ขาวนี่เจ้าพาเอาเลยอะไม้ขาวอะน่ะ
แม่น
พาแล้วก็ใส่เลย
แม่นล่ะ ตัดตัดแบบนี้แล้วก็มาเอาผ้า สมัยแอน
อ๋อ
ตอกแปนซั่น
นี่ ตัวเป็นไม้เปลี่ยนเราพาเครื่องเอาเนาะ
แม่น
ตัวนั้นน่ะนี่ จะเป็นไม้เปลี่ยนตัวนี้แล้วเพิ่นไปพาเอาพี่น้อง จะเป็นไม้ขาวมุงสังกะสี
อ่านี่อ้ายตามที่เฮาเบิ่งก็เฮือนหลังนี้มันก็บ่ค่อยบ่ค่อยถาวรปานใดเนาะ
แม่น
เฮ็ดแบบชั่วคราวซิติเบิ่งนี่น่ะ
แม่นแหละให้พอได้ให้เด็กน้อยห่มพอเบื่อให้ได้ให้ฝนซื่อๆ
เพราะว่าชุดที่แล้วเฮามาหลังคาโปนหมดแล้วเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าหลังนั้นมันของพอเรามุนขึ้นดาเฮาบ่เบิ่งแล้วเฮาม้างแล้วก็หมดไปแล้ว
อ๋อ
เนาะ
อ่าก็อยากคือคล้ายๆว่าสิแม่น พ่อแม่เฮาก็สิม้างบ่ม้างคือบ่รู้ก็เห็นหน้าแล้วก็ยาเยอะให้เขา
อ๋อ
อ๋อ
อดทนม้างไป
โดยโดยนะก็คือบ่อยากมากก็คิดว่ายังคิดเห็นพ่อแม่อยู่
อ่า แม่น
อืม โดยโดยอ๋อแบบนั้นนะ
คิดเห็นโอ้เนาะเพิ่นพ่อเพิ่นแม่สร้างมาเนาะ
แม่นแหละ
อยู่นำกันมา สิดูพ่อสิดูแม่เอา
เฮา เฮาก็ได้เฮ็ดให้อะ
ก็บ่เฮ็ดแล้วปีนี้อ่ะเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดอะ
ปีนี้ที่ ลูกชายกับเมียไปเฮ็ดปีผ่านมานี่แล้วก็เขาเจ้าสองคนเฮ็ดก็บ่ได้หลายปานใด มัน
ได้
ถูกฝุ่น หล่นหมดแล้วก็ข้าวเม็ดก็บ่เป็นเนาะ แล้วค่อยก็ไปแต่ไปซอก
ได้
ไม้ซอกตอกซอก มีซอกนออยู่ป่าแล้วมันแลกเครื่องให้เขาเจ้าส่งแม่ลูกไป
อ๋อ
เวียกเพื่อเวียกมัน
โดยโดยโดย
อืม
เจ้าก็คือไปซอกไม้ซอกตอกนำชาวบ้านแหน่เนาะ
แม่น
เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำเพิ่นเนาะ
แม่นแหละ
พอได้ข้าวได้น้ำมากินเนาะ
แม่น
อืม ลูกเขามีทั้งหมดหกคนเนาะ
ทั้งหมดก็หกคน
อ๋อ เดี๋ยวนี้มีแต่ดูว่าเฮ็ดเวียกได้เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ
เราก็เฮ็ดบ่บ่อยากได้ปานใดเพราะว่า มันกระเทือนอยู่ ไปนำแม่ก็มีแต่ไป ตับฟืนบ่เฮ็ดหยังของกินให้แม่ซื้อ
อ๋อ
ก็ยังน้อยอยู่ได้เนาะ
แม่น
โดยโดย ป้านี่อ้ายอ้ายเย็ง เดี๋ยวนี้นี่ ถ้าเฮาสิตั้งเฮือนใหม่อยู่บ่นี้ก็ได้อะ
ได้
ได้อะ
แต่ บ่สร้างสิเฮ็ดแนวใดนะอ่าเมิดความสามารถแล้วก็
หมดความสามารถ
อ่าอันนี้ก็ยังเอา
โอ้
ผ้ามา แอมใส่แล้วก็
อันนั้นบ่แม่นที่อะ บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืม อ๋อ
ใหญ่ไปซอกแนวนี้แนวนั้นมาได้จักแป้นสองแป้นก็มาตอกใส่เพื่อให้มันหนาหันแน่นหันสิแหละ
โดยโดยโดย
เอามื้อวานนี้มาเขาเจ้าว่าอ้ายไปตัดตัดไม้มาไปเงินเติมแม่นติ
ไป ยกไม้ขนไม้ช่วยเขาเจ้าน่ะ
โอ้เขาเจ้ามาไปยกไม้ช่วยเขาเจ้าเนาะ
อ๋อ
แม่นแหละ
เขาเจ้าจ้างไป
โดย
เขาเจ้าบอกก็บอกว่าจ้างแต่เขาบอกไปช่วยช่วยแล้วแรงมาแล้วเขาก็เอาเงินให้ผู้เล็กผู้น้อย
โอ้ อ๋อไปช่วยไปช่วยกันเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
โดยโดย ป้านี่ อ้ายเฮาว่า เฮาเอาเสาปูนมาแล้วก็ กับบอกมาแล้วก็ให้เจ้าค่อยเฮ็ดค่อยไปก็ได้อะ
ก็ก็ฮักได้ แต่ สมมุติคือแต่ละมือผ่านมาสักนี้นี่ก็ยักซากว่านะ
จักซ่า
แม่นเพราะว่าอีหยังมันบ่มีเนาะ
สร้าง อยากสร้างอยู่แต่ว่าบ่มีเครื่องที่เราสิเฮ็ดเรือนเนาะ
อ่า แม่น
อยากซ่านี่หมายความว่าเจ้าต้องไป ซอกข้าวซอกน้ำเด้
แม่น
บ่มีเวลามาเฮ็ดเต็มที่เนาะ
แม่นล่ะ
อืม
เพราะว่ายังคักคืนอยู่บ่สร้างสิเฮ็ด ถ้าว่าเรามีแนวอยู่แนวกินแล้วก็บ่ยุ่งยากที่ ตั้งใจตั้งก็ฮักพอได้
โดยโดยเจ้าก็ตั้งเป็นอยู่ติ
ก็ฮัก ใส่ไปตามที่ว่าเราตั้งได้ที่แหละ
<laughs>
อ่า
โดยโดย
คันคันสมมุติว่าทาง ทีมงานของเราเนาะซื้อเครื่องมาให้ ทางอ้ายเฮ็ดนะ
จ้ะ
เป็นเสาเป็น
บอก
บล็อกเป็นปูนเป็นหยังนะเนาะ
โดย
ให้อ้ายก่อเองก็ได้อะ
ก็
เฮ็ดเอง
ก็ฮักได้ผ่านมาก็ไปก่อสร้างนำเขาดัน
เราค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ดดอก
เดือนสอง
อ๋อ
มื้อเล็กมื้อน้อยเอา
เดือน จ้ะ
แม่นแหละตอนเช้ามาเฮาว่างเวียกเฮาก็เฮ็ดไป หรือว่ามื้อใดว่างเฮาก็เฮ็ด
แม่น ก็คือห้องน้ำนี่เขาจะเอามาให้แล้วก็ของหมู่แท้มันหมดเนาะแต่ว่าของเฮาที่เขาไกลไปแล้วเอา
อ๋อ
อันน่ะปูนกับเอาแทงหั่นกับ แม่งอีเซาอีสายไปท้องอยู่พ้นบ่นะ
อ๋อ
เราไป ค่อยก็หาเขาจะเอาแทงให้มาส่งแล้วก็ก็ว่านไว้หั่นเขาจะเอาหั่นแต่ได้แล้วเขาเอาเอาเบอร์สำรวจค่อยเขียนแล้วค่อยบ่สั่งขี้เขียนโอ้ย้อนหยัง
โดย
ย้อนเฮาคักเขินเนาะเราพลักเพิ่นจะอาจจะ
โดยโดย
เออ
ช่วย
อ๋อ
เพิ่นช่วยแล้วบัดนี้ ว่าโอ้จะ เฮาบ่อยากได้แล้วเฮาบ่ต้องการแล้วก็สิให้ผู้อื่นเนาะ
อ๋อ
แล้วขั้นที่สามคำเว้าขั้นที่สามแล้ว
โดยโดย
เราผู้เกี่ยวเราเขาเลยบ่เฮ็ดสิเขาสิเอาคืนแล้วให้ผู้อื่นเฮ็ดสินะแล้วค่อยก็ อ๋อบ่ปัญหานั่นน่ะบ่แม่นว่าค่อยบ่อยากเฮ็ดบ่แม่นว่าคือสินอนสู่มื้ออันนี้ก็ก็ ลูกหลายเนาะ
โดยโดย
อ่าบ่อยากให้หลายมันก็ฮักหลายหั้นแหละ
โดยโดย
ย้อนเฮาหลายคนเด้
แม่นล่ะ
อ๋อ
แล้วบัดนี้เฮาก็ตัดสินใจว่าซั่นนี้ก็ ก็พอ อ่าแล้วบัดนี้เขาก็ จักบ่เห็นใจซิก็เอาเบอร์สำรวจมาให้เขียนข้อยก็บ่ยอมเขียนเนาะย้อนเฮาบ่บ่ได้ มีอีหยังทำมันแล้วเราสิไปเขียนใบสำรวจนี่เราเขียนบ่ได้
อ๋อ
สินะแล้วค่อยก็ส่งคืนให้อั่น พวกอันหัวหน้าทีมงานพวก เขาหั่น แล้วเขาก็ จะเขาเขียนได้เขาก็มาก็คือแล้วเราก็ก็ต่างแทงเขาก็ขุดฟันไว้หั่นแต่เครื่องอีหยังที่ว่ามันบ่ครบบ่ค้างหั้นนะ
โดย
ผู้เดียวมันจะเฮ็ดบ่ได้สองคนเนาะ
โดยโดย
แล้วก็ จับนี่จับน้ำไปอันใดก็อยากได้หมดงมหมด
โดย
ทุกสิ่งอย่างแต่ว่าโอ้ย ก็ยอมแล้วนี่ค่อยก็ยอมค่อยแล้ว
โอ้คนเดียวนี่
อ่า
ยอมยอมไหม
เอาแทงลงก็บ่ได้แลแทงลงขุมน่ะบ่ได้แลมันหนักเนาะ
แม่น อืมแม่นแหละ
ต้องมีหลายคนช่วยกัน
อย่างนี้ก็สามสี่คนเลยยังได้เลยแทงเพราะว่ามันหนักเนี่ย
แม่น
ก่อนจะเอาขึ้นมาฮอด บ้านนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะมันเฮาเด็กๆขึ้นดอยเนาะ
แม่นนะ ค่อยก็ยังไปหาเงินซอกมือแล้วค่อยจ้างเขาเจ้ามาหั่นคมช่วยก็ สี่แทงให้มันสี่ท่อเนาะ
โดย
แล้วก็ ไปซอกเงินสองมือแล้วจ้างเขาเจ้าหาเขาเจ้าช่วย โอ้ย มานี่ก็ สี่คนโตแทงหนึ่ง
แม่นแหละ สี่คนต่อแทงยังไหวนะเพราะว่ามันใหญ่เลย
ว่าสมมุติรถขึ้นมาถึงนี่ก็ได้อะ
รถขึ้นมาทางนี้ก็ได้
สมมุติว่าเพิ่นจะเอาเฮเอาหยังมาส่งนี่
แม่น
มาได้อะ
ได้
ได้มีทางขึ้นมา
นี่ก็ถ้าว่าเราทางทางออกมาทางนี้ก็ได้ก็บ่มาทางนี้แล้วเราก็ค่อยคุบมาทางนี้ก็พอได้
น่ะ
พอใช้ทางรถเส้นมาได้แต่บ่
บ่ใช้รถซิ่งติ
บ่มี แม่นบ่มีทาง ที่เที่ยวแล้วก็บ่สร้างซื่อๆ
อ๋อสมมุติเอาเอาแฮมาส่งสิ ต้องตั้งรถซิ่งบ่แม่นติต้องต้องเอารถนั่นติ
ถ้ามาทอกเลยก็สิแม่น
หรือ
คืออยู่รวมมาแล้วและ
บ่
อยู่ลุ่มพู้นเนาะ
ตั้งเอารถเส้นขึ้นมา
มีแต่แต่ว่าเฮาเอามาให้ก็มีแต่ทอกอยู่รวมแล้วก็มีแต่เวลาสิเฮ็ด
อ๋อ ทอกอยู่ลุ่มแหละเนาะ
แม่น
เฮาก็ตักมาเท่าหน่อยเอา
อ๋อโดยโดยโดย
ถามมาสังเกตเบิ่งทางคือที่บ่มีทางขึ้นแหละ
แม่นเอาเนาะ
มันยากเด้
รถ หกล้อมันจะขึ้นบ่ได้
มีแต่รถซิ่งนี่ได้อยู่
แม่นแหละ
แม่นรถรถเส้นที่ขึ้นทางนี้มาได้เพราะว่าเขายังต้องตั้งเขามาทางนี้ก็ยังได้
เนาะ โดยโดย
เป็นแห่เป็นทรายนี่เฮามาต้องต้องได้ทอกไว้รวมเพิ่นเวลาเจียแล้วยังได้ขนขึ้นมาเท่าน้อย
แม่น ทอกอยู่รวมกัน
โดยโดย แน่อ้ายบ่ซั้นเอาแนวนี้เนาะ เราจะซื้อ เสา แล้วก็บล็อก แล้วก็แห่ทราย กับปูนกับเหล็กเส้น
จ้า
ให้เจ้าแล้วก็ให้เจ้าเฮ็ดไปแล้วก็อีกประมาณ อ่าเดือนหนึ่งหรือว่าสองเดือนประมาณนั้นเฮามาแล้วถ้าว่าเจ้าเฮ็ดสำเร็จเนาะเฮาจะซื้อไม้มาให้เจ้าตัดหลังคา
จ้า
กับสังกะสี เอาแบบนั้นเนาะ
เนี่ยไหนก็ได้แต่ว่า ยานใช้แต่มือเดียวมันจะเฮ็ดหลายอันหลายแนว
อ๋อ
ค่อยเฮ็ดค่อยไป
ทุกอย่างมันก็อยากซายานนั่นผ่าน
ช้าก็บ่เป็นหยัง
ผ่านมาแล้วเขาก็ยอมเฮาแล้วว่าโอ้โครงการเขาเจ้าช่วยก็คือว่า เขาก็สิยอมเฮาเองสิบ่ฮับก็บ่คือกันฮับก็สิบ่แม่นจะให้แนวใดตัดสินใจให้ตัวเองบ่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้น่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบ่แม่นว่าโอ้เฮาขี้คร้านบ่แม่นว่าเฮามักง่ายก็บ่แม่นว่าเฮาอีขี้นอนโลกกลางก่อกลางคืนก็ฮักบ่แม่นแต่ว่าเวียกเฮารวมอยู่ในครอบครัวเฮานี่ค่อยก็ยุ่งยากเพราะว่าเด็กน้อยมันอย่างน้อยช่วยบ่ได้เนาะ
ยังน้อยก็ซอยเวียกพ่อเวียกแม่ยังบ่ได้
โดยโดยโดย
แล้วบัดนี้ผู้ที่นอนที่ได้ก็มีคันว่าไปเดึกไปดื่น
เทื่อเนาะ อ๋อ
ไปเวียกทางนี้ก็บ่มีผู้เฝ้า
คิดฮอดลูกแด้เนาะ
บัดนี้มันก็ทุกสิ่งอย่างนี่มันขึ้นกันเฮาแล้วก็สิเรื่องคำที่ว่ามันถือและแม่นนี่ก็ผู้ใดก็อยากคือคือกันเนาะ
โดยโดยโดย
อ่า
แม่นแหละก็คือทางอันนี้เพิ่นก็จะได้ไปรับจ้างขนไม้แบกไม้ทางเมียเพิ่นก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ไปไปจ้างบ่มาเทื่อเนาะ
แม่น
มื้อนี้นี่เฮานัดอยู่ได้เนาะถ้าเฮาบ่ได้นัดนี่บ่อยู่แล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นล่ะ แม่น
ไปรับจ้างพุ่นแล้วเนาะ
ไปหักจ้างซอกแนวนี้แนวนั้นไปเพื่อขอได้ได้เพื่อนั้นหนึ่งซื้อนี่
โดยโดยโดยอ่าเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะเอาแบบเฮาเว้าบ่หรือว่าแนวใดค่อยเฮ็ดค่อยไปได้ยามใดก็เอายามนั้นส่วนว่าหลังคาเนาะถ้าว่าสิตัดหลังคาก็โทรหาเฮาก็ได้ว่าโอ้ตอนนี้เฮาก่อแล้วแล้วเด้อมาซื้อไม้ให้เฮาแด่เฮาก็สิลงมาแล้วก็มาซื้อไม้แล้วก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งพร้อมว่าเจ้าเฮ็ดไป
แม่น แม่นล่ะ
ฮอดบ่อนใดบ่อนใดเนี่ย
แต่เครื่องนี่เดี๋ยวนี้คันถ้าว่าอ้ายตกลงแล้วก็ทางเฮาสิไปซื้อ
แม่น
เป็นเสาเฮาเฮ็ดกว้างส่ำใดถึกเสาจักต้นเนาะ
โดย
ก็ดินบล็อกหมดจักก้อนเฮาก็สิไล่แล้วก็สิซื้อให้
แม่นแหละ
อ้ายมาเฮ็ดแล้วก็หลังจากที่ว่าก่อแล้วแล้วก็โทรไปหาพวกเราว่าก่อแล้วแล้วเน้อตอนนี้สิเฮ็ดหลังคาก็เฮาสิได้ขึ้นมาตึมขึ้นมาซื้อไม้ซื้อเฮ็ดหลังคาให้
แม่นเรื่องแม่นแท้แม่นเนาะ
ค่อยเฮ็ดค่อยไปเอาประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนสองเดือนสามเดือนก็ยา
เบิ่งเบิ่งเพิ่นคือแต่บ่มั่นใจแบบย้านเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่น
ผู้เดียวดูคนผู้เดียวดู
อ่าผู้เดียวเนาะ
คนเดียวยังยังเฮ็ดบ่ได้
อืมอ้ายเคยก่อสร้างบ่
ก็ฮักฮักเคยก่ออยู่แต่ว่าสิเฮ็ดแต่ว่าเงินคำเฮาบ่มีแล้วก็ว่าบ่มีเนาะคันว่ามีเฮาเฮ็ดก็ฮักจะได้แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้นี่ทุกสิ่งอย่างมันข้อยก็ยอมข้อยแล้วเนาะบ่สร้างเฮ็ดหยังได้เพราะว่าเทินเทินมีเฮาก็อยากช้าหน่อยหนึ่งแต่ก็ฮักพอพอใช้ได้แต่เทินบ่มีแล้วทุกสิ่งอย่างมันอาจจะก้าวไปก้าวไปโดนไปโดนไปซี้นะ
คือคือว่าจะ
อ๋อ
เวลามันสิลื่นไปลื่นไปซี้นะทุกสิ่งอย่างมันตกกับบ่อนนี้บ่อนเดียว
โดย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 
เฮาจะบ่เอาตังเดือนหนึ่งสองเดือนบ่หรือเป็นปีไปข้อยก็บ่สร้างขี้ฮักนะนี่เนี่ยนะ
อ๋อโดยโดย
เพราะว่าเวียกเฮานี่มันอยู่ในครอบครัวเฮานี่ถ้าเจ้าบ่หาเราเกลือจะบ่มีกินมื้อมื้ออื่นเอ่อลูกก็บ่มีผู้เฝ้ามื้อนี้สินะ
โดยโดย
แล้วทุกสิ่งอย่างที่ตัดสินใจว่าจะเฮ็ดแนวใดดีเนาะ
โดยโดย
แล้วก็บ่สร้างคิดคิดขอเพียงแต่ว่า ลูกอยู่บ้านก็ให้สบายดีแล้วพ่อแม่ที่ทุกข์อีหยังอีหยังก็อย่าเพื่อเพิ่นยามีการช่วยกันได้แล้ว ค่อยปรึกษาสิ่งที่จะดีจะงานทีหลัง
โดยโดยโดย
อ่าคันคือเดี๋ยวนี้เจ้ามีเฮือนหลังงามๆแล้วเจ้าอยู่หั่น ทุกสิ่งอย่างเฮาบ่มีแล้วก็ แห่งว่ายากลำบากก็สิว่าโอ้
อ๋อ
อันนี้คนเป็นแนวนี้แนวนี้แล้วใช่
โดยโดยโดย
ไปเสียแล้วก็แห่งว่าตัดสินใจให้ตัวเองก็บ่ได้เลย
น้องเข้าใจอ้ายเราได้นี่เนาะ
เจ้า
ก็คือถ้าว่ามีเฮือนดีมีเฮือนงามก็อย่าถ้าบ่มีข้าวมีน้ำสู่ลูกกินก็ มันก็เป็นปัญหาหนึ่งเนาะ
แม่น
ปัญหาหลักๆอ้ายเดี๋ยวนี้ก็คืออยากมีข้าวมีน้ำให้ลูกกินอิ่มก่อนเนาะ
แม่น แม่น
เรื่องเฮือนเรื่องซานนี่ ค่อยอ่าลูกใหญ่มาค่อยช่วยเฮา
แม่น
เนาะประมาณนั้น
เฮาได้เฮือนหลังนึงงามๆเฮาอยู่สามสิบปีเฮาก็ครึ่งทางแล้วเนาะ
โดยโดย
เฮาอยู่สามสิบปี แล้วบัดนี้เฮาก็เข้า ป่าเข้าดงเลียบใส่ลูกใส่นี่ใส่น้ำก็หาคือเคยดีแนวนึงแต่บ่บ่ยังแนวนึงเนาะ
โดย
แล้วทุกสิ่งอย่างนี้ก็ จะพยายามมาพอได้มีบ่อนอยู่ ฝุ่นบ่หัว แดดบ่ถึกแล้วก็ พยายามอธิว่าโอ้ เฮามีเถินประมาณ ปีหนึ่งปอสิสิกลมโซกลมปากบ่ได้ไปโลกไม้โลกตอกแล้วสิก็ เฮ็ดแนวใดก็เฮาจะเฮ็ดได้เนาะ
โดยโดย
แล้วลูกผู้น้อยก็หักเฝ้าได้ผู้ผู้ใหญ่ก็หักเฝ้าได้ผู้น้อย
โดย
อ่าผู้กกก็หักจะได้ช่วยได้แม่เนาะแล้ว เฮาเฮ็ดหยังมาอาจจะเกิดไปหน่อยนึง
โดยโดย
เอ่อได้ขึ้นปหนึ่งปสองแบด เฮาขึ้นหน้า
อ่า
โดย
แล้วคันเฮาเฮ็ดเดี๋ยวนี้แล้ว เดี๋ยวนี้นี่ค่อยก็ยอมค่อยทุกสิ่งอย่างมันค่อยยอมยอมค่อยแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันได้หั่นก็หักจิบ่ทิ้นเนาะแล้วความสามารถมันถึงแนวนี้
โดยโดย อ๋อ
อ่า
โดยโดย
ต้องฟ้าวยอมแพ้โอ้พวกเรามาเป็นกำลังใจให้เราเด้ตอนนี้น่ะ
แม่น ก็ดีก็
เฮา เฮา
เรามาเป็นกำลังใจ
ดีแล้ว
กำลังได้
อ่า
ให้เราแล้ว
รับความช่วยเหลือแล้ว
ดีใจสุดบ่มีหยังสิ่งที่ว่าจะดีใจเนาะ
โดย
อ่าถือว่าพ่อแม่เกิดมาก็บ่เห็นหน้าก็ก็แม่นน่ะเด้
โดยโดย
นั่นแหละ
อ่าไอ้น้องเฮาก็หลายคนแต่ว่า เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันแล้วเนาะ แล้วก็ มาตกเจอมื้อนี้ก็ โอ้ย มีจูผู้ใหญ่ใจดีมาเว้านี่นี่ก็ถือว่า ทางนี้ก็ดีใจสุดเลยแหละ
โดย
กลัวพ่อกลัวแม่ก็มีเพราะว่าซุมื้อนี้เขาว่ายังดีก็บ่เท่าพ่อแม่แต่บ่เห็นหน้าแล้วเนาะ
โดยโดย โดยโดย
แม่นแหละ
อ่า
บ่ซั้นเฮาเอาแบบนี้ก่อนซะซั้นเพื่อให้อ่าเด็กน้อยมีบ่อนอยู่บ่อนกินเนาะอ่าเพราะว่าฝาเรือนทางด้านนั่นกับด้านนี้ก็ยังบ่มีเทื่อเนาะ
แม่น แม่น
บ่ซั้นเฮาซื้อไม้แป้นนี่มาตอกใส่เรือนเฮามันแล้วก่อนเนาะซั้นเนาะ
แม่น
ตอกมันแล้วแล้วก็ซื้อปูนกับแร่มาเทพื้นเนาะ
พื้นเนี่ย
โดย
จากเทก็ก็ดีบ่เทก็คือว่าบ่จำเป็นเทก็ได้
บ่จำเป็นเทก็ได้
แม่น
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้ลูกมันก็หลายคนคันสิเทนี่ก็ยากบ่เทอีตอกธรรมดาซะแล้วอีเอาดินมาโละแล้วรดน้ำตามพออยู่ได้สร้างสา
แบบอัน
บ่ก็บ่แม่นสร้างสาจะแม่นจะสิบปียี่สิบปีก็บ่ฮู้เนาะ
โดยโดยแบบอันเจ้าเทแล้วเจ้าย้านมันสิมายากเพราะเรือนหลังนี้มันบ่ถาวรเนาะ
แม่น
อ๋อโดยโดยโดย
ถือว่าอาเทศแบบนี้บ่เฮาซื้อไม้แป้นแม่นหยังมาแล้วก็ซื้อเฮ็ดเป็นเตียงนอนยาวๆเลยเฮ็ดร้านยกร้านขึ้น
อืมก็ดีก็เนาะ
ยกร้านขึ้นซื้อไม้แป้นมาแล้วเฮ็ดยกร้านขึ้น
แม่น
เฮ็ดเตียงนอนเลยเฮ็ดไม้แป้นมาแล้วก็เฮ็ดต่างห้างขึ้น
จ้ะ
เนาะเฮา
ซื้อไม้แล้วก็ซื้อมาแปลงร้านขึ้น
ถ้าว่าเทพื้นมันสิอันมันสิเปยากเพราะเรือนหลังนี้เจ้าคิดว่ามันมันบ่ถาวรเนาะ
แม่น
อ่าเฮา
คันเราซื้อไม้แป้นมาล้อมฝาเลยแล้วก็แล้วเลยแล้วก็บัดนี้เราก็สิได้ซื้อมาเฮ็ดเป็นแบบเตียงนอนเลย
อืมอืมอืมโอเคโอเคเอาแบบ
แม่น
น่าจะดีกว่านะเอาแบบนั้น
นั้นเนาะ
แม่นเรื่องปัญหาตรงนี้นี่ซุมื้อนี้ข้อยยังไปซอกคือว่าเดี๋ยวนี้มันน้อยโพดเราก็สิต่อเสาโตหนึ่งใส่นี้นี่เราก็สิตัด
โดยโดย อ๋อ
อันตีนตรงนี้สั้นๆแล้วก็สิต่อก็สิห้องหนึ่งใส่นี้
ออก ออกมาเฮ็ดเป็นระเบียงนอกเติม
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
แล้วจึงปะแนวนี้ยังบ่ได้เกซอเกใส่จึงเฮ็ดหยังบ่บ่ได้หมดเทื่อนี่นี่
โอเคเพราะซั้นเราเข้าใจแล้วเราซื้อไม้แป้นมาให้เจ้าล้อมฝาเรือนกับแปลงเตียงนอนสองมาซื้อไม้เสามาเกาะนี่ออกมา
แม่น
กับสังกะสี
แม่น
เนาะอ่า
แล้วซุมื้อนี้ก็อย่างว่าแล้วตั้งเงินบ่แล้วก็ให้เมียไปก่อน
โดยโดยโดย
ซอกเบี้ยซอกเงินมาแล้วก็ซื้อได้ก็สิแล้วส่งมาต่ออยู่นี่
อ๋อ
ใส่ค่อยเสยไปซอกไม้ซอกตอกมาแล้วก็มาปะอยู่นี่คันว่ามือใดได้แล้วค่อยต่อไป
โดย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 
นะ เราจึงเฮ็ดบ่มีระบบระเบียบ
โดยโดย
อืมเฮ็ดบ่มีบ่อนหมดนี่นะจ้ะ
โอเคเอาบ่ซั้นเอาตามนี้เนาะซั้นเนาะ
แบบนี้เอาไปเตเฮามาคิดไล่เบิ่ง
เอาตามนี้เนาะตามเราร่วมกันนี่เนาะ
แม่น
อ่ามีแต่ซื้อไม้แป้นมาใส่ให้มันแล้วซะแล้วก็แปลงห้างนอนแล้วก็ซื้อเสามากับสังกะสีกับไม้เหลี่ยมนี่ก็เอามาให้เจ้าเนาะ
แม่น
โอเคตามนี้เอาว่าซั่นเฮาออกไปซอกไม้ซอกหยังนำกันเนาะ
ก็สิก็สิมีจ้ะอยู่บ้าน
เจ้า
กะเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ร่วมกับอ้ายอ้ายเยงเนาะ
นั่น
อ่าอ้ายเยงก็คือพ่อของน้องๆเป็นที่เรียบร้อยเป็นอะไรบ้าวอ้วนผ่านการที่เฮาสอบถามกับเพิ่น
ก็น่าสงสารเพิ่นหลายล่ะพ่อพี่น้องเนาะก็คือที่ว่าเราเสนอไปอยากว่าซื้อเป็นเสาปูนเป็นดินบล็อกมาให้เพิ่นก่อนะเนาะเพิ่นก็ เพิ่นบ่มีความสามารถที่ว่าจะสร้างจะเฮ็ดน่ะก็เนื่องจากว่าครอบครัวเพิ่นนั้นขาดเขินเนาะก็เพิ่นบ่มีเวลาที่ว่าจะเฮ็ดนะเพิ่นจะเอาเวลาส่วนใหญ่นี่ไปซอกเบี้ยหาเงินที่จะมาเลี้ยงลูกเพิ่นนั่นแหละฟังเพิ่นเว้านี่ก็สงสารเพิ่นหลายเนาะ
เพิ่นจนบ่กล้ารับเนาะ
แม่นแหละ
บ่กล้ารับย้อนว่าเพิ่นย้านที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้
เพิ่นบ่กล้ารับ เฮ็ด เฮ็ดบ่ทันน่ะนะย้านเพิ่นเว้าให้น่ะเนาะ
แล้วก็ย้านเฮาอั่น แม่นย้านเฮ็ดบ่ทันแล้วย้านเฮานี่สิเสียใจนำเพิ่นหั้นนะเพิ่นก็บ่กล้ารับเพราะว่าแต่ละมื้อเพิ่นก็ต้องได้ไปซอกไปซอกจ้างนี่แหละรับจ้างเอาเงินเอาหยังนี่มาซื้อข้าวซื้อหยังเลี้ยงลูกเนาะถ้าบ่ไปก็บ่ได้กินแท้ๆเนาะบ่ว่าเนาะ
แม่นแหละ
ก็หั้นแหละเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นพี่น้องเพิ่นนั่นอ่าสมมุติว่าไปจ้างอาทิตย์หนึ่งเราจึงมาอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์ต่อไปก็ไปจ้างอีกหั้นน่ะเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือนเพิ่นอ่าบ่กล้ารับนำเฮาว่าอ่าจะเฮ็ดเรือนว่ามันจะแล้วไวส่ำใดหั้นน่ะเนาะอ่าตอนนี้เฮาก็ยังอ่าบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดแนวใดเทื่อตามที่เฮาปรึกษากับทางอ้ายเยงแล้วก็ทางบ่าวอ้วนก็คือเฮาจะซื้อเป็นไม้แป้นเนาะบ่ว่าเนาะ
นั่นแหละไม่เปลี่ยนมาให้เพิ่น
ซื้อเป็นไม้แป้นกับไม้เหลี่ยมมาให้ต่อเติมเรือนหลังนี้นี่แหละเนาะให้มันแล้วพอมีบ่อนอยู่บ่อนนอนก่อนแต่ว่าเฮาก็จะลองอ่าโทรไปถามผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นส่งเงินมาก่อนเนาะว่าอ่าเพิ่นจะให้อ่าคำปรึกษานำเฮาแนวใดเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็อยากมึนตึบเนาะบ่ว่าเนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดเรือนหมดเลยให้มันแล้วเลยอ่าเงินก็บ่พอหั้นนะเงินบ่พอเนาะเฮาก็บ่กล้าเฮ็ดถ้าหากว่าเฮาจะซื้ออุปกรณ์ให้นี่น่าจะน่าจะได้หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าย้านบ่มีเวลาเฮ็ดให้อะนะประมาณนี้เนาะสำหรับครอบครัวของเพิ่นก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาฝากมาต้อนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกันเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเด้อบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเฮาตลอดมาเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี